จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีสถานการณ์น้ำท่วมหรือว่าสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำปาวเนี่ยปัจจุบันมีมวลน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำลำปาวกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็น เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขออภัยครับ เก้าสิบจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังสามารถรองรับน้ำได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สถานการณ์น้ำในเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหลังจากสัปดาห์นี้พบว่ามีมวลน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำลำปาวกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้มีปริมาณน้ำเก็บกักจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น เก้าสิบจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถรับน้ำได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรด้านนายสำรวยอินพิทักษ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวกล่าวว่า เราได้ติดตามการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาตลอดเวลาซึ่งจะเห็นได้ว่าในแผนผังลุ่มน้ำชีตอนล่างมีปริมาณน้ำที่ไหลผ่านลำน้ำต่างๆลงมาที่เขื่อนลำปาวที่มาจากห้วยหนองแสงห้วยมูลลำปาวซึ่งหลักๆก็จะเป็นตัวลำปาวนะครับที่มาจากจังหวัดอุดรธานี ทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำลำปาวมากขึ้นตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้และอยู่ในช่วงขาขึ้นเนื่องจากว่าวันนี้นะครับมีฝนตกลงมาโดยฝนนะครับมีแนวโน้มว่าจะตกลดลงและก็จะไม่มีฝนไปในที่สุด ส่วนภาพที่เห็นนะครับว่ามีมวลน้ำเอ่อท่วมถนนเส้นศรีธาตุอุดรธานีท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเนื่องจากถนนที่สร้างเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับเก็บกักของเขื่อนลำปาวก็เลยทำให้ในช่วงหน้าฝนนะครับมีปริมาณน้ำไหลลงอ่างเยอะก็จะมีปัญหาน้ำท่วมได้ตอนนี้ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำลำปาวยังต่ำกว่าระดับกักเก็บอยู่ที่เจ็ดสิบเซนติเมตร จึงจะเห็นได้ว่าน้ำยังไม่ได้เอ่อล้นอาคารระบายน้ำฉุกเฉิน โดยปีนี้คาดว่าเราจะสามารถเก็บกักน้ำในเขื่อนลำปาวได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้าน หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับมีน้ำเพียงพอใช้ในการ ทำการเกษตรหรือว่ากิจกรรมในช่วงหน้าแล้งทั้งการเกษตรการอุปโภคบริโภคหรือว่าดูแลด้านท้ายน้ำทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรอุบลราชธานีอย่างแน่นอนครับ
ค่ะด้านนายสนั่นพงษ์อักษรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้พูดคุยในรายการคุยสนั่นวันพุธที่สวทกาฬสินธุ์ค่ะผ่านคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ค่ะในวันนี้ว่าอยากให้ฝนตกเอออย่างน้อยเนี่ยหลุมขนมครกเก็บน้ำต่างๆที่เฝ้าฟังในส่วนของกรมชลประทานค่ะหรือว่าสำนักงานชลประทานจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็ได้มีการดูข้อมูลกันอยู่เป็นประจำทุกวันก็จะเห็นว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยน้ำยังไม่เต็มอ่างเลยขนาดน้ำเต็มอ่างหน้าแล้งนะคะก็ยังประสบปัญหาภัยแล้งค่ะสำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์ปีนี้นะคะก็มีน้ำอยู่ที่ร้อยละห้าสิบก็มีเจ็ดสิบ ก็มีค่ะแม้กระทั่งอ่างเก็บน้ำลำปาวก็ยังไม่เต็มนะคะดังนั้นเนี่ยฟ้าฝนที่ตกลงมาในวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นสองส่วนค่ะส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของเชิงบวกที่จะทำให้น้ำเนี่ยเต็มอ่างเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนนะคะได้ใช้ในช่วงของหน้าแล้งแต่อีกส่วนหนึ่งก็เกิดว่าถ้าตกลงมาหนักๆก็อาจจะมีการเอ่อล้นค่ะเพราะว่าฝนเนี่ยตกหนักต่อเนื่องก็ทำให้ดินอิ่มตัวดังนั้นนะคะถ้าตกเพิ่มลงมาก็จะมีโอกาสทำให้เกิดน้ำท่วมได้ค่ะ